กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2565 ของเจ้าลัคนาราศีกุมครับ ท่านใดที่ทราบแล้วหรือเช็คแล้วว่าวันเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยครับ แต่ท่านใดยังบ่ทราบบ่ฮู้ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ครับ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 13 มีนาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูปกระดิ่งข้างหลังคลิปนี้ให้ตัวครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆได้พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีกุมคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาววาสนาของคนราศีกุมครับ ตลอดเดือนมิถุนายนนี้ ดาวพระราหูยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะที่แปลว่าการติดต่อสื่อสาร การสังคม การเดินทางไกลในตำแหน่งเป็นเทวิโชคที่แปลว่ามีความนิยมมีผู้ให้การอุปถัมภ์ซึ่งตลอดเดือนมิถุนายนนี้เจ้าลัคนาราศีกุม คุณจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้ากับคนได้ง่าย และคุณจะมีโอกาสได้เดินทาง ได้ไปเข้าสังคมร่วมงานต่างๆ ได้ติดต่อกับคนมากขึ้น คุณจะมีโอกาสออกงานบ่อย มีงานสังคม งานสมาคม มีญาติพี่น้อง เพื่อนพ้อง มิตรสหายของคุณ จะช่วยดูแลคุณและช่วยเหลือคุณครับ ซึ่งการออกงานสังคมต่างๆของคุณแล้วล้วนจะเป็นประโยชน์ จะช่วยให้คุณมีเครือข่ายสามารถทำงาน หาเงินได้ง่ายขึ้นในเฉพาะ งานที่ต้องใช้การติดต่อสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ การเดินทาง การเป็นตัวแทน การเป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลาง การเป็นนักขาย คุณจะสามารถใช้โอกาสนี้ในการได้ใช้ความสามารถใช้เครือข่าย และคุณจะสามารถทำได้และสำเร็จครับ ดวงการงานชาวลัคนาราศีกุมมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ในวันที่1ถึง26มิถุนายนนี้ ดาวการงานของคุณยังสถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระที่แปลว่าการเงินรายได้หลักทรัพย์ จะส่งผลให้กับงานอาชีพของชาวลัคนาราศีกุมในวันที่1ถึง16นี้ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทธุรกิจส่วนตัว หรือร้านค้าเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้คุณจะยิบจับอะหยังโครงการอะหยัง ทำธุรกิจอะหยังกระจังก็สามารถทำเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับ คุณสามารถมองเห็นช่องทางในการ เปลี่ยนงานเปลี่ยนสินค้าให้เป็นเงินได้แปลงเป็นทรัพย์สินได้ทำให้ค้าขายดีมีกำไร เห็นโอกาสในการทำเงินในการซื้อขายแลกเปลี่ยน มีโอกาสในการเจรจาทำธุรกิจ การเจรจาสัญญาต่างๆ ถ้าคุณได้ลงมือทำแล้วคุณจะสามารถทำได้และทำได้สำเร็จครับ ส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินงานธนาคารไฟแนนซ์แคชเชียร์ออกเงินให้กู้ ช่วงนี้จะมีโอกาสทำเงินทำยอดทำผลงานได้มากขึ้นครับ และอาจโชคดี มีอาชีพการงานเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองตัวครับ ส่วนพนักงานประจำ พนักงานออฟฟิศผู้รับเงินเดือน ช่วงนี้การงานของคุณยังคงเป็นปกติดีอยู่ครับ ต่อมาวันที่26มิถุนายนเวลา 6 โมงแลง 13 นาทีเป็นต้นไปครับดาวพระอังคาร ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะย้ายราศีมาอยู่ที่เรือนสหัชชะที่หมายถึงการติดต่อสื่อสารการสังคมการเดินทางไกล ที่เป็นเรือนบ้านตัวเก่าครับได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์โยกนาแก่ลัคนา จะส่งผลให้ตั้งแต่วันที่26มิถุนายนไปจนถึงวันที่9สิงหาคมนี้ ชาวลัคนาราศีกุม จะอู้ได้ว่ามีงานเป็นเปื้อนภาษาไทยเขาใช้คำว่าเป็นผู้มีงานทำอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารการเจรจาจะถูกโฉลกกับดวงคุณครับคุณจะมีโจกทางด้านการงานการคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูงมิตรสหาย ซึ่งการสังคมต่างๆของคุณล้วนแล้วแต่จะเป็นประโยชน์ในการ ให้คุณสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นทำธุรกิจในวันข้างหน้าได้ง่ายโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ติดต่อสื่อสารการเดินทางการเป็นนายหน้าการเป็นนักขายของคุณจะสามารถต่อยอดและทำผลงานทำ ยอดขายได้ดีขึ้นครับ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่กำลังหางานอยู่กำลังว่างงานอยู่ช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้รับงาน มีงานให้เลือกมีช่องทางอาชีพให้ทำครับ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นประชาสัมพันธ์การติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับยานพาหนะขนส่ง ย่อมจะถูกโฉลกกับดวงคุณและส่งผลดีต่อตัวคุณครับ ต่อมาเรามาดูดาวเจ้าเรือนลาภะที่เป็นดาวสนับสนุนอาชีพการงานของคุณชาวลัคนาราศีกุมครับ คุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลจากการทำงานเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแท้ผู้รักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณตลอดเดือนมิถุนายนนี้สถิตอยู่ในเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สินได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ส่งผลให้การเงินรายได้ของเจ้าลัคนาราศีกุม เปิ่นอู้ได้ว่าโจกดีเลยนะครับลาภะกดุมภะแปลสั้นๆก็คือมีลาภเป็นเงินหรือทรัพย์สินนั่นเองครับ โดยส่งผลโดยรวมคือคุณจะมีโอกาสได้เงินทรัพย์สินเป็นของตอบแทนเป็นลาภผลจากการทำงานการประกอบอาชีพของคุณครับ และในเดือนมิถุนายนนี้หากชาวลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านการงานควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรทำบุญเป็นจำนวนตีลงท้ายด้วย19 บาทซึ่งเป็นเลข กำลังของดาวพฤหัสบดี หรือทำบุญเป็นสิ่งของสังฆภัณฑ์ยารักษาโรคหนังสือสวดมนต์ให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมหรือบริจาคเป็นเงินเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีกุมคุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้หลักทรัพย์ตลอดเดือนมิถุนายนนี้สถิตอยู่ที่เรือนกดุมภะ ที่เป็นเรือนบ้านตัวเก่าของดาวพฤหัสบดี ได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ครับ ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีกุมจะเป็นหนึ่งดวงที่เด่นที่สุดใน 12 ราศีในด้านการเงินครับ โดยในเดือนมิถุนายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการ เริ่มต้นของการทำงานหาเงินเมกมันนี่ที่ดีและได้ผลตอบแทนคุ้มค่าครับ เจ้าลัคนาราศีกุม ถ้าตั้งใจแล้วลงมือทำเอาอย่างเต็มที่แล้วจะหยิบจับเอาอย่างกับเป็นเงินเป็นทอง ค้าขายดี มีกำไร มีความคิดแน่วแน่ในการหารายได้ มีจุดหมายที่แน่นอน คุณจะหาเงินเก่งหาเงินคล่อง สามารถสะสมทรัพย์สินเงินทอง แล้วมีหลักฐานฐานะมั่นคงได้ครับ ขอให้เจ้าลัคนาราศีกุมตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และลงมือทำครับ คุณจะทำได้ประสบความสำเร็จและทำได้ดีตัวครับ ต่อขึ้นประกอบอาชีพอย่างกระจัง เป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของบริษัท ธุรกิจส่วนตัว ฟรีแลนซ์ พนักงานประจำ มนุษย์เงินเดือน ถ้าคุณหาช่องทางทำเงินเพิ่ม รายได้ที่หลากหลายช่องทาง งานที่2 รายได้ที่3 กิจการที่4 ถ้าคุณคิดและลงมือทำเลย จะสามารถทำได้ มันจะราบรื่นและสำเร็จได้ดีครับ เพราะดาว พฤหัสบดีได้ตำแหน่งเป็นเกษตรแล้วย่อมส่งเสริมและสนับสนุนคุณได้อย่างเท่าทวีครับ แล้วสภาพคล่องกระแสเงินสด สถานะการเงินของคุณจะดีขึ้นเป็นทวี ถ้าคุณตั้งเป้าและลงมือทำครับ เจ้าลัคนาราศีกุมบ่ทำบ่ยะบ่รวยบ่ได้แล้วนะครับ และในเดือนมิถุนายนนี้ หากเจ้าลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิ ควรไปทำบุญ ถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 19 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพฤหัสบดี หรือทำบุญเป็นสิ่งของสังฆภัณฑ์ยารักษาโรค หนังสือสวดมนต์ให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม บริจาคเป็นเงินเพื่อสนับสนุนการซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล เมื่อทำบุญแล้วขอท่านตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีกุมคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่ากูฮักกูครองหุ้นส่วน ในวันที่1ถึง14 มิถุนายนนี้ ดาวความฮักของคุณยังสถิตอยู่ที่เรือนพันธุที่แปลว่าบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินยานพาหนะ จะส่งผลให้ดวงความฮักของเจ้าลัคนาราศีกุมในช่วง 14 วันแรกของเดือนนี้ ดาวความฮักของคุณยังสถิตอยู่ที่เรือนพันธุ จะส่งผลให้คนที่มีกูครองมีคนฮักอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ความสัมพันธ์จะดีครับ ครอบครัวอบอุ่น ความรักมั่นคง คู่ครองของคุณจะมุ่งมั่นในการขยันทำงานเมฆมันนี่ สร้างหลักฐานฐานะ เรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวให้มีหลักฐานฐานะเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ครับ อันนี้รวมกล่าวไปถึงถ้าคุณทำธุรกิจการลงทุนร่วม กับคู่ครองของคุณในการประกอบธุรกิจกิจการ หรือร้านค้านั่นจะสามารถเจริญเติบโตได้ส่งเสริมให้ครอบครัวของคุณมีหลักมีฐาน มีอสังหาริมทรัพย์ได้ครับ สำหรับคนที่โสดในช่วงเวลานี้จะมีโอกาสได้เจอคนที่ใจคนที่ถูกใจ ซึ่งคนคนนั้นอาจเป็นเพื่อน และเพื่อนสนิทกันในวัยเด็กมาก่อน วัยละอ่อนมาก่อนนะครับหรือเป็นผู้ที่มีผู้รักผู้ใหญ่ญาติตั้งฝ่ายคุณเนี่ยแหละเป็นคนเป็นพ่อซื้อแม่ชักแนะนำมารู้จักกันนะครับ และต่อมาวันที่15มิถุนายนนี้เวลา 4:56 น. 4 โมงแลงนะครับเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจริญความฮักของคุณจะย้ายราศียกเข้าสู่เรือนปุตตะที่แปลว่าบุตรหลานบริวารความริเริ่ม แม้จะได้เป็นตำแหน่งพินทุบาทแก่ลัคนาแต่ก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ที่แปลว่ามีความนิยมอย่างสูงมีผู้ให้การอุปถัมภ์ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมคนที่มีคนฮักมีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ความฮักจะสดใสกระชุ่มกระชวย มีชีวิตชีวาเหมือนรักเหมือนสาวปะกันใหม่ๆเหมือนหนุ่มสาววัยรุ่นนะครับ หรือคนที่มีคู่ครองแล้วตอนนี้คู่ครองของคุณกำลังมีความคิด ริเริ่มไอเดียใหม่ๆอยากทำใหม่ๆ ธุรกิจร้านค้าหรือสิ่งใหม่ๆ เพื่อเป็นการลงทุนประกอบอาชีพรวมทั้งการลงทุนหรือร่วมธุรกิจการค้าร้านค้า และสินค้าเกี่ยวกับเด็กๆเกี่ยวกับทั้งอาหารการกินเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนของละอ่อน ธุรกิจเหล่านี้จะถูกโฉลกกับดวงของคุณและคู่ครองครับ สำหรับคนที่ยังโสดในช่วงเวลานี้อาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจซึ่งเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะครับ และในเดือนมิถุนายนนี้หากเจ้าลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นสตังค์ตีลงท้ายด้วย21 บาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์หรือบริจาคสิ่งของเป็นอาหารขนมเสื้อผ้าเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสสถานศึกษาโรงเรียนโรงพยาบาลที่ขาดแคลนครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงโชคลาภ สำหรับเจ้าลัคนาราศีกุมคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญปุตตะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตัวเก่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่7ถึง25มิถุนายนนี้สถิตอยู่ที่เรือนพันธุที่แปลว่าบ้านที่อยู่อาศัยยานพาหนะ ฉะนั้นช่วงเวลานี้เลขนำโชคของคุณคือเลขที่เกี่ยวกับบ้านทะเบียนบ้านทะเบียนรถของคุณครับ ต่อมาในวันที่26มิถุนายนถึงวันที่11กรกฎาคม ดาวพระพุธย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะที่แปลว่าบุตรหลานบริวารความริเริ่มฉะนั้นเลขนำโชคของคุณในช่วงเวลานี้คือเลขที่เกี่ยวกับบุตรเกี่ยวกับลูกหลาน การศึกษาหรืองานใหม่ของคุณครับ และหากเจ้าลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงควรไปทำบุญถ้าทำบุญเป็นสตังค์ควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย21บาทซึ่งเป็นเลขของกำลังดาวพระศุกร์หรือบริจาคสิ่งของเป็นอาหารขนมเสื้อผ้าเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสโรงเรียนโรงพยาบาลที่ขาดแคลนเมื่อทำบุญแล้วขอท่านตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ และใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านตี้ร่วมรับฟัง ขออำนวยอวยพรหื้อทุกท่านโจคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ